นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือพิเศษนี้นะครับในการล็อก นี่ จะมีเขี้ยวแบบนี้สองอันแล้วก็มีหมุน ตัวล็อก อย่าให้เข้ารูนะครับ นี่แล้วขัดกับขาตั้งไว้นะครับนี่เราจะใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสอง ในการขันนะครับ โอเคมีน็อตนะครับแล้วก็มีแหวนนะครับดูดีๆนะครับ นี่มีแหวนตัวหนากับน็อตอย่างนี้นะครับมันลองกันอย่างนี้ โอเคจำไว้นะ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับนี่ บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับเหมือนกันนะครับล็อกไว้ อย่างนี้ โอเคนี่นะครับแล้วก็จะมีแหวนเหมือนกันนะครับดูดีๆนะอย่าสลับกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเห็นขนาดไหมครับไม่เหมือนกันนะ อันนี้อันนี้ฝั่งหนานะครับฝั่งหนาจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งบางนะครับแหวนอย่าสลับกันนะ จำดีๆ โอเค โอ้นี่นะครับ เศษฝุ่นผงนะครับเห็นไหม เลอะมากเลย โอ้ ผ้าคลัตช์ค่อนข้างบาง มาดูสายพานกันก่อนนะครับ นี่สายพานเริ่มเริ่มขาดแล้วนะครับอันนี้ห้าหมื่นกว่าโลของผมนี่เกินมามากเลย ถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว นี่นะครับชุดนี้เราจะเปลี่ยนสายพานเลยนะครับเพราะมันเปื่อยแล้วแตกหมดแล้วอันเก่า นี่เราจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นะครับ เราก็จะใส่ชุดนี้เข้าไปก่อน ครับใส่สายพานเข้าไปตรงนี้ก่อน น็อตตัวบางนะครับนี่แหวนตัวบางแล้วก็น็อต นี่ก็งัดก่อนนะครับ ใส่แหวนนะครับใส่แหวนรองก่อนแล้วก็ล็อก มันจะพอดีกับเฟืองเลยนะครับดูดีๆนะ นี่ น็อตหัวน็อตจะพอดีเลยนะครับถ้ามันพอดีกันนี่ แบบนี้ เห็นไหมหัวมันจะพอดีกันเลย โอเค จากนั้นเราก็ใช้บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับนี่ แล้วก็เครื่องมือพิเศษ แล้วก็ขันตรงนี้ บล็อกเบอร์ยี่สิบสองครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับ โอเค แจมเงียบนุ่ม